คำเตือน เกมนี้มีเนื้อหารุนแรง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เยาวชนควรได้รับการแนะนำจากผู้ใหญ่ เล่นในเกมได้แต่อย่าเอาไปประพฤติในชีวิตจริงนะครับ โอเค ไปไปเดี๋ยวมีส่งจูบนะครับ ส่งจูบ ไป เข้าไปเลย ตอนนี้เราเตรียมอุปกรณ์ทั้งหมดครบแล้วนะครับ ทั้งเครื่องบิน รถขนส่งนักโทษ
โอ้แหลมเลยร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โหแหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
มีเครื่องบิน มีรถขนนักโทษ มีข้อมูลตารางเวลาของรถขนนักโทษที่ไปเอามาจากสถานีตำรวจ แล้วก็ไปจัดการกับทนายและหุ้นส่วนของแรชคอฟสกี้มาแล้ว ซื้อเกราะก่อน โอเค
โอเค
โอเคพร้อม
ซื้อครบยังครับ ไปแล้วเด้อ
พร้อม
พร้อมแล้ว
ลอย
Ready.
งั้นเดี๋ยวผมเป็น
Lady
ผมเป็น prisoner แล้วกัน
เอ พิกเซลกับชายสยามจะเป็น prisoner ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่
ไม่มั่นใจใน skill การขับเครื่องบินตัวเอง
<laughs> อ่า ขอประตูเข้ามาอีกรอบนึงนะครับ เมื่อกี้เราเข้ามาแล้วนี่เนาะ
ออกแล้วเข้ามาใหม่
ดูดูนายจ้างเรา ว้าวเล่นเครื่องบินอยู่
Got a bit of a problem.
<laughs> มีสะดุ้งด้วย
Some asshole got wind of what we were up to. Apparently killing a guy's closest associate puts a bit of a spotlight on him.
โอ เคครับ ยัง ไง
<laughs> Anyway, now I'm told they put a price on the professor's head, so we gotta move.
มีคนตั้งค่าหัวของ professor ด้วยก็คือ
Now, is that clear?
รา ชคอฟสกี้
Can we get going? All right. And remember, the professor's paying you, not me.
นักโทษของเรา นี่เอง ก็คือมี การ
Not me at all.
ป้องกัน อย่างหนาแน่นเลยแหละเราเลยต้อง เตรียมการขนาดนี้นะครับ
So keep him alive. Based on this inmate transfer schedule, Bolingbroke are expecting a new arrival.
ขังอยู่ในเรือนจำพิเศษ
One of you is gonna intercept the
ใส่ ไข่
เอ อ
transport and make sure it doesn't get there. Two of you are gonna be taking our prison bus and making your way into the facility in its place.
มีสองคนไปแย่งรถ ขนนักโทษคันนั้นออกมา
You'll be playing inmate
ก่อนคันที่ปกติจะต้องเข้าไป
and guard. Stay in character as long as it's useful,
ในเรือนจำอ่ะ เพื่อที่ เราจะเอารถของเราเข้าไปแทนที่เราไปขโมยมา
and make your way to the rooftops. I'll get on the radio and give you a path to the prof.
แล้วจำได้ไหม
Meanwhile, the pilot will have picked up the plane and be waiting on the evac in the air.
แล้วก็ จะมีคนเอาเครื่อง บิน ที่เรา ขโมยมาใน ภารกิจที่หนึ่งนะ
Whoever stole the bus will be bypassing the prison and torching it somewhere discreet.
ครับ ไปเตรียมรอไว้เพื่อ ขนทุกคนหนี ก็คือเป็นภารกิจ หนี
After that, it's just a matter of getting your guy out of the clink and getting him onto the plane.
เลือดเต็มหลังเลย
Everyone flies out of there except for the bus thief.
ใช่ วันนี้มันเดี๋ยวดิบอกเป็นลายเสื้อ
Professor Rashkovsky takes control of the plane.
ก็ได้
อ๋อ
The three of you on board
ลายเสื้อก็เชื่อ
take a jump. The professor's out of U S airspace and reunited with his precious car.
ลุงริชาร์ด ใส่คอนแทคเลนส์มาเหรอ ทำไมตาดำๆ
Simple.
อืมใช่ครับผม
Should be the easiest money you'll ever make.
ตาเป็นแวมไพร์ครับ ผม
Speak soon.
เออ คอนแทคเลนส์
ทำไมรู้สึกเหมือนเสื้อมันติดเปียก
<laughs> เออ
เอากี่เปอร์เซ็นต์ดีอ่ะ
แล้วแต่เลย
เอ๊ะ ทำไมหน้าที่มันเหมือนเขาตั้งมาให้แล้วอะ
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ลุงริชาร์ดเปลี่ยน
อ๋อ
โอเคครับ ผมไม่ต้องมีการเปลี่ยนชุดอะไรทั้งนั้น เพราะผมต้องแต่งชุดนักโทษนะ
เราก็ไม่ต้องเปลี่ยนฮะ
เออ คุณก็เป็นชุดไอ้นี่ไง เจ้าหน้าที่ไงเนาะ แต่คนอื่นอ่ะต้อง
ดูโหดๆไงไม่รู้
เออ คนอื่นแต่งตามใจชอบ โอเค
ยังคงคอนเซปต์สีแดงครับ
หน้าชายสยามเหมือนนักโทษมากเลยครับ
<laughs> เออ น่าดูเร็วๆนะ <laughs>
แล้วนี่ไปทำอะไรมาถึงเข้าคุกอะฮะ
ก็เราจะปลอมตัวเข้าคุกครับ เราเป็นนักโทษปลอมครับ
อันนี้ใช่หูฟังดีเจป่ะคะเนี่ย
อ๋อ
ไปคันไหนดีอ่ะ
ไหนก็ได้แต่ผมต้องแยกไปอยู่แล้ว
Here we go. Okay, you're splitting into two teams.
งั้นพิกเซลขับผมนั่งแล้วกัน
Transporter, officer, you're the ground team.
โอเค
ซ้อมเป็น นักโทษตั้งแต่ตรงนี้เลย
To start with, you'll collect our bus from the junkyard in Sandy Shores.
อย่าทำอะไรตุกติกนะ
ครับ
Demolitions, you're the perimeter team. You'll be hijacking the inbound Bolingbroke
ว่าง่าย มาก
อย่า
ได้ครับ
transport. The pilot's going to L S I A.
ตุกติก ถ้าตุกติกจะ จั๊กจี้นะ
เออ
I'm gonna put up some smoke and a nice
<laughs>
ถ้าตุกติกเดี๋ยวพาไปหาผีนะ
crowd at place.
เฮ้ยไม่เอา
Everyone an A P pistol and a special carbine so there's no fighting over who's the favorite.
ไวๆหน่อย ก็ได้นะครับเพราะว่าเครื่องบินมัน
Ground team, when you get to the bus, the
มีเวลา
เออ
officer's driving, the transporter's in the back playing inmate.
ริชาร์ดบิน รอในเมืองก่อนก็ได้ครับ
If the perimeter team do their job, you'll go in in place of the scheduled bus.
อืม แต่ไอตอนบินรอใน เมืองมันมีเจ็ตไง ครับ
No one will know the difference. This operation's burnt if you attract police attention, so keep your heads down.
โอ้
Got it? Okay, get to work.
โอ้โอ้
เออ Demolition นี่ไปกับเราปะภารกิจเดียวกันปะฝั่ง
ใกล้ๆ
เอ่อ
เดียวกัน
กันครับ
ภารกิจเดียวกันครับแต่ว่าไป
ต้องไปเตรียมเอาไอ้บัสเซอร์นะ บัสซะ
ต้องไปหยุดรถเอ่อรถคุกอีกคันหนึ่งก่อน
อ๋อ ก็เดี๋ยวเราจะเป็นคนไป ไปหา รถขนนักโทษที่เราเตรียมไว้ ก็คือเราสองคนเนี่ย คนหนึ่งพิกเซลตอนนี้ทำตัวเป็นเจ้าหน้าที่ปลอมนะครับ
โอเคครับแต่ขับรถหรูมาก
ใช่ ผมทำตัวเป็นนักโทษปลอม ส่วนคุณฮอจะเป็นคนที่เป็นหน่วยจู่โจม จะไปชิงเอารถขนนักโทษที่ปกติมันต้องวิ่งเข้าเรือนจำอ่ะ ก็ไปเอามันออก แล้วเดี๋ยวเราอ่ะจะขับรถขนส่งนักโทษอีกคันหนึ่งเข้าไป หุย
เนียนๆใช่ป่ะ
เออ
ตื่นเต้น
แผน เป็นแผนที่ชั่วร้ายมาก
ตื่นเต้นจัง
ตื่นเต้นจังเลย
ไม่นายชั่วร้ายกันอย่างนี้ล่ะ
จริงจัง จริงจัง
<laughs>
จริงจังหน่อยพี่เออริชาร์ดเขามีเวลา
อุ๊ย
เริ่มเวลานับถอยหลังแล้วครับ
เออ เขามีเวลาจำกัด
เหลือห้านาทีทันอยู่แล้วแหละไม่ต้องห่วงผมหรอก
<laughs> มาดูว่าให้เราไม่ตายกันดีกว่าเนาะ
ใช่
เนาะ ทำหน้าติ่มๆแบบดู
เออ
ดูดีมีระดับนะ
สบายครับงานนี้
วนแถว Richaord วนแถว downtown ไปเลยนะ เดี๋ยวผมได้ฮอแล้วค่อยบินเข้ามา
ได้ครับ
พิกเซลลัดทางขวาเลยก็ได้ ไอ้ซ้ายซ้าย สุดยอดเลยแป๊บเดียวถึง
อ่า รสดีรสดี
เอออันจริงๆฮอเลเวล
เอออร่อยนะ
อร่อย
เยอะแล้วให้เช่าฮอขับไปเลยเนี่ยแต่ง่ายกว่านะ <laughs> ไม่ต้องขับรถ
เอาหน้า ก็เราก็ขับรถไง ขับรถเอาก็ได้
อืม
มีฝีมือใช่ไหม
ใช่กลัวอะไรนี่ถึงแล้ว
โอเค ถึงแล้วรถขนนักโทษของเราที่เราเตรียมไว้ในภารกิจที่สองเมื่อกี้ พิกเซลขึ้นไปขับเลยครับ ผมต้องขึ้นไปนั่ง เพราะว่าจะให้นักโทษขับมันก็ยังไงอยู่เนาะ <laughs> มันจะเป็นการเตรียมตัวเตรียมการที่ไม่เนียน โอเคครับ เรียบร้อยครับ
เราก็ต้องรอก่อนใช่ป่ะอ๋อไปได้เลยเนาะ
ไม่ต้องไปเลยไปเลย ก็เดี๋ยวผมอธิบายแผนการให้พิกเซลฟังก่อน
ต้องขับไปช้าๆ โอเค
แผนการก็คือเดี๋ยวเราจะเอารถขนนักโทษคันใหม่เนี่ยเข้าไป ซึ่งถูกสับเปลี่ยนกับหน่วยลาดตระเวนหน่วยจู่โจมที่ไปขโมยเปลี่ยนมาแล้ว ไปเลยไปเลยไปเลย เอ้ย
งั้นก็ต้องขับแบบเนียนๆป่ะ
พิกเซล พิกเซลพิกเซล
ฮะ
ลุงริชาร์ดเขามีเวลาจำกัด
ว่าไง อ๋อ
ไม่เป็นไรผมถึงแล้วเดี๋ยวเวลามันหมดครับ
ใช่ครับ
ไม่เป็นไรครับไม่ต้องห่วงหรอก
ก็ เวลาแผนการก็คือเดี๋ยวตอนที่เราเข้าไปในเรือนจำเสร็จปุ๊บเนี่ย เจอใครชักปืนยิงให้หมดนะครับ แผนการไม่ต้องมีอะไรมาก
โหดจัง
แล้วเดี๋ยวคือมันจะมีเจ้าหน้าที่ที่อยู่ด้านหน้าใกล้ๆเราอ่ะ
เอาชีวิตรอดให้ได้นะครับ
ก็ให้พิกเซลจัดการให้หมดเลย แล้วเดี๋ยวผมจะจัดการเจ้าหน้าที่ที่แบบอยู่ที่อื่นแทนละกัน
โอเคได้เลย
เพราะว่าปืนผมไม่ค่อยมี
คือ
ผมเป็นนักโทษนี่นะ แต่นักโทษก็ยังถือปืนได้นะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นคุณ
ตอนนี้ผมถึงแล้วนะครับแล้วก
อันนี้ชนไปเลยครับ ชนไปเลยชนไปเลย
็ หน้าฟ้าปิดแล้วมีมี
แต่อันหน้าไม่ต้องชน
มีเครื่องบินเจ็ตไล่ตามผมอยู่ลำหนึ่ง
ครับ
ก็ไม่ต้องรีบครับ
เออ อันนี้เรา เฮ้ย เอา เราจะยิงทำไมเล่า
เฮ้ยใครหลุด
เขารู้ได้ไงยังไม่ได้ยิงเลย
อ้าวก็เนี่ย
อ้าว
พิกเซลยิงอ่ะ ไม่ใช่หรอ
ยังไม่ได้ยิง ไม่
ฮะ
หรือหรือแบบขับชนหรืออะไรสักอย่างทำให้เขาตกใจอ่ะ
ได้ยิง
เลยหลุดเลยแพ้
ไม่มันขึ้นว่าชายสยาม alert นะ
เอ้าแล้วผมยังไม่ทำอะไรเลย
อะไรพิซัน
เอ๊ะเหรอ
กดเพจอัพครับเพจอัพ
เมื่อกี้มันอาจจะเป็นบั๊กอ่ะ บั๊กก็คือรถมันวับวับใช่ไหมมันก็เลยชนนู่นนี่นั่นใช่ป่ะ แล้วไปชนเรือนจำเขาแล้ว
เอามาแรงไม่ใช่เหรอครับ
ใช่ แล้วยามเขาก็เลยตกใจ พอตกใจปุ๊บเราก็เลยแพ้ แผนล่ม
โอ้กันฝน
เย็นเลยแผ่นล่ม
บั๊กนี่แปลว่าแมลงเนาะ
ใช
ใช่ครับ
่
แล้ว เวลาถ้าเกิดมีแมลงเยอะๆมันจะกลายเป็นไก่ได้ด้วย
อืม
เออแบบ
หืม
บัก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 
โอ้
บักบักบัก
บัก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 
ใจเย็นพวกเรา
โอเค โอเค
วิว วิว เล่นตามเขาบ้าง ลุง Richaord นี่ใจปั้มมากให้ทุกคนคนละยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่
ให้คนละแปดหมื่นเท่านั้นถ้าได้เนี่ย
อืม
แปดหมื่น
แปดหมื่นเลย
ซื้อมาม่าได้ตั้งหลายห่อเนี่ย
เออหารไป
ผมเคยไปเล่นกับฝรั่งคนหนึ่งอ่ะ
ครับ
ก่อนหน้าเนี้ยเขาปรับของตัวเองเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของที่เหลือคนอื่นคนละสิบเปอร์เซ็นต์
อืม ใช่ มันจะมีแบบนั้นอยู่คือแบบของเจ็ดสิบนี่คือสูงสุดแล้วไงที่มันสามารถทำได้
อืม
มันก็จะเป็นแบบโอ้ยตัวเองต้องได้มากที่สุดแล้วให้คนอื่นน้อยสุดมันก็น่าเกลียดเกิน จำไว้
กด
เอาผมอ่านเสร็จเอ้ยพอผมกดอัด frame rate ลงมาเหลือห้าสิบ
ก็คุณ high นี่ very high นี่ใช่ป่ะ
ผมเหลือยี่สิบถึงสามสิบอะ
อืม
ของผมปรับมาตรฐานอะ
ไม่แต่ตอนไม่กดอัดมันเจ็ดสิบนะ
เออ
แล้วไปปรับทำไมเป็นไฮอ่ะเดี๋ยวก็ไปโผล่โรงพยาบาลหรอก
ก็อยากเมาไง
เออ
<laughs> โซไฮ
<laughs> ภาษาเกมวรรณคำคำว่า high นอกจากแปลว่าสูงแล้วแปลว่าเมาได้ด้วยเมายานะครับ
ไม่ข่าวเมื่อวานอธิบายไปแล้วไม่ใช่เหรอครับ
เอาอาจจะไม่ได้เอาลงเดี๋ยวดูก่อน
สองคำแล้ว
อ๋อ
สอนไปก่อน โอ้โห
ก็สอนคำว่า demolitionist สิครับ
demolition ครับ
demolition
เดวชลิส
<laughs>
ม่วนเรา
โอ้ยนี่คุณจะเก็บมอไซค์ทุกคันที่ขวางหน้าใช่ไหมเนี่ย
มันแบบเหมือนเป็น Final Destination ของมอไซค์อ่ะ
อ๋อ
เจอคันนี้แล้วก็แบบเฮ้ยทำไมตกมอไซค์อะไรแบบแบบเนี้ย
อ๋อรู้สึกตัวอีกทีก็ลงตรงพื้นแล้วอ้าว รู้สึกตัวอีกทีก็ลงตรงพื้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่แบบลงไปกิ้งกรุบกรุบ
กลิ้งหลุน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  เฮ้ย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 ผมเมารถ
อ่ะอ่ะ เมารถ
<laughs> ผมเป็นคนเมาง่ายเออ
อ๋อเมารถนี่เรียกว่าคาดรังป่ะ
อืมนี่นี่ดู
<laughs> โอ้โหดอ่ะ
<laughs>
คุณเป็นแค่นักโทษแท้
เออนักโทษปลอมนักโทษปลอม
ๆอ๋อ
ไปขึ้นทางซ้ายเลย
นักโทษปลอมนี่มาจากจีนป่ะครับ
ใช่ครับ
นักโทษจีนเลย
<laughs>
เกรดอะไรอะ
เกรด เกรด C ก็โอเคแล้วครับ
โอ้
เอาพอผ่าน
สี่จุดศูนย์ศูนย์
ผมได้สี่อะ
สองจุดศูนย์ศูนย์ ก็พอผ่านก็พอแล้ว มาแล้ว จัดปารถนักโทษเรา อืมนะครับ ฝากกระโปรงรถไว้ที่นี่เป็นที่ระลึกใช่ไหม
จอดไว้อย่างดี
เดี๋ยวผมเก็บปืนก่อนนะดีๆ เอาเพื่อความชัวร์เดี๋ยวตอนตอนที่เข้าไปในเรือนจำแล้วอ่ะขับนิ่งๆแล้วกันแบบขับเบาๆหน่อย
โอเค
เพราะว่าบางทีหน้าจอผมมันจะวับวับมันอาจจะเป็นอีก ส่วนตรงนี้ก็ฟรีสไตล์เลยครับ
ฟรีสไตล์นี่ใช่เกมบาสบัสป่ะครับ
ฟรีสไตล์
เป็นเกมบาสครับ เออ
ไม่ใช่ท่าว่ายน้ำเหรอครับ
เออ เออ ด้วย ด้วย <laughs> โอ้โหรูเลี้ยวเลย เลี้ยวเลย ดูมัน
กลัวกลัวกลัว ถือว่าเป็นรถนักโทษที่มีมาคนเดียวนะ
ใช่ครับ
ใช้รถคันใหญ่เลย
ผมจะนั่งเงียบๆแล้วกันนะตอนที่เข้าไปอ่ะ
อ่า
คือ เรามีรถเรามีนักโทษคันเดียวใช่ป่ะ เดี๋ยวยามเขาจะพูด เดี๋ยวรปภตรงตำรวจด้านหน้าเนี่ยเขาจะพูดว่า เอ้า นำเข้ามารอบนี้มีคนเดียวเองเหรออะไรเงี้ย ตรงนี้ชนเลยครับ เข้าไป เฮ้ย
ครับอย่าขับชนยามแล้วกันครับ
เออ แต่ว่าตรงนี้ค่อยๆเข้าไปนะ โอเคผมจะหยุดพูดละเดี๋ยวเขารู้
โอเค แก๊สมาส่งครับ
แก๊ส
ค่อยๆมองอืม
The drug laws are keeping us full.
อ๋อครับมาคนเดียวเอง
เขาบอกว่ามาคนเดียวเองเหรอ จริงๆไปจับพวกยาเสพติดมันน่าจะมาทั้งคันรถนะอะไรเงี้ย
We got a problem. Air traffic's red flagged the plane and they're scrambling jets.
โอเคมีเจ็ต ไป
Pilot, if they try to shoot you down, run evasive maneuvers.
ก่อกวนเครื่องบินของคุณริชาร์ดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคเราไม่สน
ตามหลังมาแล้วครับเนี่ย
พิกเซลเห็นยามสองคนตรงนี้ปะ
เห็นเห็น
พอลงไปแล้วยิงสองคนนี้นะ
เห็นเครื่องบินอยู่บนหัวไหมล่ะครับ
พอลงไปแล้วยิงเลยนะ เดี๋ยวผมยิงข้างหลัง
โอเค
ริชาร์ดสามารถหลบเจ็ตได้อยู่ปะ
ให้สัญญาณผมก่อนนะ
หลบได้ครับ
ให้สัญญาณผมก่อนนะ
ได้ได้
เราจะทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ พร้อมไหม
เดินไปเดินไปเดินไป
พร้อมไหมพร้อมไหมเร็วๆเอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเลย เอาเร็วๆ
เก็บเสียงเปล่า
ยิงไปเลยไม่ต้องเก็บ
ไปรูด
ไม่ตาย
พอได้ฮอเมื่อไหร่แล้วบอกด้วยนะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปช่วยในคุกก่อน
ได้ได้
ยังพอหลบไหวไหม
เดี๋ยวผมขับตามเจ็ตไปก่อนครับ
ผมจะมีปืนพกแค่แค่อันเดียวเท่านั้นนะครับ
mission คือครับเครื่องบินเจ็ตมาไล่ตามเราแต่ผมจะขับเครื่องบินตามเจ็ตนะครับ
ยิงเลยยิงยิงให้หมด
ในคุก cutscene แล้วบอกด้วยนะ
เฮ้ยไม่ต้องตามขึ้นมาดิ
The prison's in lockdown. There's only one path to Rashkovsky. Oh, shit. Look out, they called in Noose.
เออ ลืมบอกชายครับถ้าชายออกคุกมาแล้วได้นักโทษมาแล้วขึ้นรถแล้วเนี่ยให้บอกผมแล้วแล้วเดี๋ยวผมจะเอาเครื่องบินไปจอดตรงถนนใกล้ๆตรงนั้นแล้วจะได้ขึ้นเลย
ได้ได้ครับได้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องจัดการก่อนพิกเซลช่วยยิงหน่อยดิ เกาะผมหายไปสองตัวละ หมดยังหมดยังหมดแล้วเนาะ
ใกล้แล้วเหลือหนึ่งคนอยู่ด้านซ้าย
ผมยังกินอยู่เลยเนี่ยเดี๋ยวหาทางลงก่อนดีกว่า เอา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 
ริชาร์ดอยู่แถวคุกแล้ว
โอเคครับ
ขับผ่านมาก็ได้นะเดี๋ยวยิงให้
ด้านซ้ายมีทางลง
โดนยิงโดนยิง ช่วยหน่อยช่วยหน่อย เยี่ยมครับเยี่ยม เดี๋ยวผมขอลงไปเก็บปืนเขานะผมจะได้มีปืนกล
โอเค
ตามมาเลยตามมาเลย
อุ้ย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 
โอเค เดี๋ยวผมเข้ามาตรงนี้มาช่วยนักโทษก่อน เอามาแล้วพี่ราชคอฟสกี้
อ่า
ส่งปืนให้เร็วๆ ไปหนีกัน
I thought they were sending professionals. I collaborate and nearly get a ship for the pleasure.
เฮ้ยเขาพูด ว่า ข้าคิดว่าพวกเขาจะส่งมืออาชีพมา ช่วยข้าซะอีกโห
Just give me... Uh,
นะครับเราเนี่ยมืออาชีพเลยแหละอย่ามา ดูถูก
There are some screws I hope you run into.
ของแท้ของ แท้
โอเคเดี๋ยวจะมีพวกไอ้นั่นออกมาพวกหน่วยที่เป็นนูสอะเป็นหน่วยที่เป็นเอเจนต์พิเศษนะครับเราต้องคุ้มกันเขายิงให้หมดเลย
เจ็ตอยู่ข้างหลังครับ อุ้ยเกือบโดน
หึ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห เขียวเขียว
ว้าว
มีไฟผ่านหน้านะครับ
บินมาทางนี้ริชาร์ด
เคลียร์แล้ว move เคลียร์แล้ว move นะ
ใกล้จะออกแล้วบอกผมด้วยนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะเอาฮอไปรับใกล้ๆเอ้ยเครื่องบิน
โอ้โดนแล้ว
โดนแล้วเครื่องบินร่วงไปแล้วหนึ่งลำ
อยู่ไหนอยู่ไหน
ลำใหม่ก็ใหม่อีกแล้วนะครับ
ว้าวเรียบร้อยเลย
ฮอสุดยอดเลยครับฮอฮอสุดยอดเลยอะ
ฮอฮอ
โอเคสุดยอดเอ้ยยังยังเหลืออีกยังเหลืออีก
ฮอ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 
อย่าเพิ่งพาเขาหนีมาถ้าเกิดไอ้นั่น ยังไม่ยังไม่หมดยังไม่หมด มีช่องแคบระหว่างตึกนะครับ
เจ็ตมาแล้วอีกหนึ่งลำข้างหลัง
โอเคผ่านมาแล้วบอกด้วยริชาร์ด
เดี๋ยวผมล่อไป
ไม่ใช่ตรงนี้สิอีกทางหนึ่ง
ไม่มีไม่มี
เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ไม่โดน
โอ้ยโดนยิง
ฮอล่วงเอ้ยเจ็ตล่วงแล้วอีกครับ ลำที่สอง
โอ้
ดาวดาวดาวโอเค
อ๋อระวังข้างล่างตำรวจมา
โอเค
โอ้ สุดยอดเลย ยังได้ยังได้ยังอีกนิดนึงเนาะ
ยังอีกคนเดียวอุ้ยมาอีก
เจ็ตมาแล้ว
อู้ลอย
Remember, a scratch on Rashkovsky is a scratch off your paychecks. And the quicker you get them out, the more you're paid for it.
โดนเจ็ตล่วงแล้วทีมคุกเป็นไงบ้างครับ
ใกล้แล้วครับ ทีมคุกเป็นไอ้นั่นครับ เป็นครีเอทีฟของ
ซี อีโอ ของ Apple
เออ เป็น ซี อี โอ ครับ
โอ้ยทีมคุก เราไม่อยู่แล้วเสียใจ
โอ้โหตายซ้ำตายซ้อนนะครับ
ว้าว
ตายซ้ำตายซ้อน ไปไปไปมาพี่มามาไปด้วยกัน เขาจะตามผมมาก็เดี๋ยวเคลียร์ทางให้หน่อย
ทางนี้ใช่ไหม
น่าจะ destination กำลังจะออกจากคุกนะครับ
โห
เจ็ตล่วงแล้วกำลังจะออกแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวผมไป
ริชาร์ดแล่นเลย
ใช่นิด
ใช่ใช่
หาที่จอดให้
เดียวใกล้ถึงแล้ว
เห็นถนนตรงที่ที่ฮออยู่ป่ะครับจะเป็นถนนเส้นเล็กๆยาวๆอ่ะเดี๋ยวผมจะไปจอดตรงนั้น
ตรงเฮลิคอปเตอร์นะ โอเค
อ่า
กำลังจะออกนะ
ครับผม
ออกแล้วนะออกแล้ว
ให้ออกเลยปะ
เดี๋ยวผมตีวงก่อน
ปะปะปะ
โอเค
โอเค มีเฮลิคอปเตอร์ของตำรวจมาด้วยนะครับ โอ้โห
Pilot, they have the asset. Coordinate with the ground team, choose a place to land, and pull them out of there.
อุ้ย
The local P D are all over this. Communicate.
มามามาขับมาขับตามมา
Space to land and pull them out.
ขับเหรอ
มามาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ผมจอดเนี่ยเออรีบมารีบมาเลยขึ้นมาให้หมด
ขึ้นรถตำรวจใช่ไหม ขึ้นนี่เลยเนี่ยแหละรถรถรถหุ้มเกราะขึ้นเลยพิกเซลขับเลยก็ได้หรือใครขับก็ได้
เหมือนจะระเบิดแล้วอะ
เออว่ะ
Pilot, ground team, you need to coordinate and get Rashkovsky airborne ASAP.
มามามา
มาแล้วตำรวจมาด้านขวา
เดี๋ยวให้ฮอยิงให้ครับ
ขับเลยขับเลย
ครับครับ
รถออกมาแล้วนะ
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
เพื่อน
ไปเครื่องบินเนาะ
ออกมาแล้วมาตรงเครื่องบินแล้วขึ้นมาให้หมดทุกคนเลยครับ
ได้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  นี่ครับ อย่างรวดเร็วอย่าง
เอออย่าขวางทาง
เด็ด
ง่าย
เออโอเคโอเคขึ้นมาขึ้นมา
มาก
ทุกคนเลย
ว้าวดูดี
อืม ขอดูข้างในหน่อย
ปิดประตูให้ด้วยสิ
ไม่ คนอื่นเข้ามายังไงยังเหรอ
ปิดแล้ว
อ๋อ ราชคอฟสกี้อยู่ด้านหน้าเนาะ หวัดดี คุณลองมองแบบบุคคลที่หนึ่งดิ
พร้อมไหมครับเป็นด้วยครับ
ข้างในสวยมากเลยอะ
ว้าว
Authorities before you bail out of there. Run evasive maneuvers, get clear, then head toward the drop zone.
อุ้ย
This all goes to plan, you rendezvous on the beach in the Palomino Highlands.
น่ากลัวจริงๆ
And remember, Rashkovsky's paying you to get
ไอแม็ก มาก
เราอยู่ด้านในดีกว่านะ มองด้านใน
friendly stranger you know very little about.
ด้านในนี่ดูสงบมากอ่ะ
ใช่ นั่งแบบ เอาน้ำไหม เอาน้ำไหม เดี๋ยวหาก่อนว่ามีอะไรบ้าง
อ่า
ไม่มีอะไรเลย ไม่มีน้ำด้วย
ไม่ดีเลยเนาะ เอ้ยกัปตัน
เออ
มีอะไรกินแล้ว
เออ
<laughs> กัปตันหลบเจ็ตเอ้ยหลบไม่ตายอยู่ครับสักครู่ครับ
<laughs>
<laughs> ถ้าหลบไม่ได้เดี๋ยวคงได้กิน missile แทนอะไรแบบเนี้ย
เออ
เอาหลบตำรวจเลยครับไปเลยครับ
ว้าวกัปตันเราเจ๋งมาก
ใช่ สบายมาก
น่านฟ้าเคลียร์ครับ
ครับ รู้สึกไงบ้างครับ ทำภารกิจ ที่น่าตื่นเต้น เร้าใจมากเมื่อกี้
อะดรีนาลีนนี่แบบพรั่งพรูมากครับแบบตอนนี้แบบอู้
ได้เงินเยอะดีครับ
สุดยอดครับผม
เสื้อเกราะผมหายไปสองชุด แล้วก็ พี เอ็น คิว ผมหายไปประมาณ หกเจ็ด อัน
โอ
อีโค้ล่านี่แบบแทบจะซื้อบริษัทมาแล้วอะเป็นหุ้นส่วนแบบห้าสิบเปอร์เซ็นต์เขาแล้วอะไร
อ๋อครับ <laughs> นี่ไงเกาะนะครับ
แล้วเราจะต้องโดดร่มลงนะครับผมใครโดดร่มไม่เป็นบ้างครับ
บายบาย บายบายราชคอฟสกี้
บายบาย
แล้วเดี๋ยว ราชคอฟ ราชคอฟสกี้เขาจะขับเครื่องบินต่อเองเนาะ
ได้ครับ
เขาคงจะมีใบขับขี่รถยนต์มานะ
เออ
อืม
โอเคครับ กระตุกเป็นเปล่า กระตุกไอ้ร่มเป็นป่ะ
กระตุกอะไรครับ
กระตุกร่มเป็นไหม
ดิ
ถ้าเป็นก็โอเค
ลงลงหาดทรายข้างหน้านะครับผม
ครับ
Don't retire on me just yet.
มืออาชีพครับมืออาชีพ
เราไปวนกันทำไมตรงนั้นนะครับ
เดี๋ยวมันมันมันลอยมันเลย
ก็เออกดชิปซ้ายค้างไว้ครับแล้วกด W ครับ
มาแล้ว
ลงน้ำมีคนเราเห็นคนลงน้ำด้วยนะครับ
อยากลงแบบเด็ดๆเหมือนหนังแอคชั่นนะ
ระวังโดนเบลดของเฮลิคอปเตอร์ปั่น
โอ้ยลงจอดได้แบบน่ากลัวมาก
ลงแรงไปหน่อย
โอเค
ว้าว
Yeah, let's go.
กลับเมือง
สุดยอดเลย Press E to use rocket launcher เฮ้ย เฮ้ย ผมยิง เฮ้ย ยิงจรวดได้ด้วยอ่ะ ขอลองนะ
ตำรวจมา
ลองก่อน
ตำรวจตำรวจ
แน่
ขอลอง ขอลองลูกเดียว ลูกเดียว กด อันนี้ ซูมเอา ซูมอิน คลิกซ้ายยิง
โอ้ยไปแล้ว
ไปไหนวะ
เฮ้ยดีอ่ะ
โอ
พ้อแล้ว เลิกเล่น <laughs> เดี๋ยวจะทำทีมเสียนะครับ
คนขับชื่อฮอครับคนขับชื่อฮอกัปตันสุดยอดของเรา
อ๋อ จบแล้
อ่
ว
ว้า
า เข้าเมืองเรียบร้อย
แบ่งเงินแบ่งเงิน
สวยงาม
แบ่งเงินกันเร็ว
ว้าว
Pass
โอ้โหที่โลเลย
Gold ครับ Gold
อะไรอะเราหลับเอ้ยขับหลบ
silver
<laughs>
missile ตั้งหลายลูกทำไมเราได้บอล
จริงๆต้องได้เงินสี่แสนก็มาแบ่งเงินกันใช่ไหม ได้มาแปดหมื่น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ใช่ถ้า Richaord เอาของกินขึ้นแบบขึ้นเครื่องบินนะนะ
อืม
รับรองได้แพลตินัม
อืม
ช่วงขับฮอนี่กดพูดไม่ได้
First time bonus อีกแสน
โอ้ยโอ้ตังค์
เฮ้ย รู้สึกร่ำรวย
มีตังค์ใช้แล้ว
เราไม่ได้ first time อะเราเคยทำแล้วอะ
รู้สึกร่ำรวยจังเลย level up ด้วย
rank up ว้าวยี่สิบห้าแล้ว
เออ
ปลื้มปริ่ม
เดี๋ยวดูดิมีตังค์เท่าไหร่
โอ้
เอาฉลองกันหน่อยฉลอง
อ่า
complete อ่า แย่งกันชนแก้ว
ชนแก้วกันแก้วจะแตก
เออ แก้วแตกน้ำหกหมดแล้วเมื่อกี้นะครับ
ว้าว
เอ้จบแล้ว
สุดยอดเลย
สุดยอด
โอเค อ้าวนี่ อ๋อ นี่ผม อ๋อ ดื่มไม่นี่อยู่
เมาใช่ไหม
ไหนดูซิมีเงินเท่าไหร่ มีแปดหมื่นน่ะ
โอ้โหแปดเยอะเดี๋ยวก่อน
โอ้ได้มาแสนแปด
อุ้ย
เออค่อยคุ้มหน่อย
เออ มันได้อีกแสนแปดนี้เนาะ
ตอนนี้ในตัวมีอยู่สองแสนหนึ่งว้าว
ตอนนี้ในธนาคารมีอยู่หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น
อื้อหื
อืม
อืมรู้สึก
อ
ร่ำรวย รู้สึกมีเงินใช้นะครับ
เยอะเกินไปแล้ว
จริงๆไม่รวยนะเนี่ย เขียมๆอยู่เนี่ย พออยู่ได้
พออยู่ได้
<laughs>
ได้ขอยืมหน่อยล้านเจ็ด
เอาไปทำอะไร
คือหอ
<laughs>
พอแล้วเมื่อกี้เลยแหละ
งั้น
มันโอนให้กันไม่ได้ดิ
ไปใช้ตังค์ดีกว่า
ทำยังไงอ่ะ
เดี๋ยวกลับมานะ
ไปไหน
ไปซื้อปืนหน่อยนึง
อ๋อ โอเค
ตัดคลิปก่อนไหมครับ
โอเคครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าชอบ เอ้ย ไม่ใช่ประโยชน์สิ โอเค ก็หวังว่าจะได้รับความเพลิดเพลินครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
บ๊ายบาย